คนที่นี่พูดว่าไงครับที่วังเวียง
ขอบใจเอเอ
วังเวียง
ใจเอเอ
แล้วก็ห้องนงห้องน้ำสะอาดนะครับ ยังไม่ได้เข้าพูดไว้ก่อน <laughs> ตู้ตู้สี่ใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เหมือนคนจีนนะอะไรนะครับ <laughs> sorry sorry it's okay เขาบอกให้ตามไปทุกคนครับ บอกให้ไปซื้อตั๋วก่อน เราได้ตั๋วมาแล้วครับ กระเป๋าเราอยู่นู่นแล้วทุกคน Uh, we have to change a van. Yeah. เราต้องย้ายรถนะครับทุกคน คอสตูมวันนี้นะครับ เหมือนวัยรุ่นจีนเลยฮะ เจอกันหลวงพระบางนะครับ สบายดีนะครับ เช้าวันที่สามนะครับอาของการมาที่ประเทศลาวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่นะครับ
อยู่จังหวัดใดกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพครับ
เว้าเว้ากรุงเทพมุมวลอันเว้าจังซี่แหละเป็นคนกรุงเทพแท้ๆเลย
อ๋อกรุงเทพครับ
เกิดถ้ามาออกอีสานไปอยู่พุ่นเว้ามันจะสำเนียงก็เพี้ยนเพี้ยนเด้
อ๋อจะฟังรู้ใช่ไหมครับ
ขายกาแฟสั่งกาแฟแน่เอามาทั้งนมทั้งอย่างเนาะ
อ๋อ ใช่
แม่นบ่
ใช่แต่ผมเป็นคนกินกาแฟดำอยู่แล้วครับ
เออยี่สิบพันกับสองหมื่นกีบ
ยี่สิบพันสองหมื่นผมจะงงๆหน่อยฮะ
เจ้ายำมันนี่บ่จะมีผู้
โอ้เงินหลาย
เตือนเฮาบ่มันหลายน้อยเดียวนี่ได้ใบละพันนี่ได้
<laughs> มาลาวพกเงินเป็นล้านเลย <laughs> ผมคิดเลขไม่ค่อยถูกครับ แต่ว่าได้อยู่
อืมได้
<laughs> แต่ผมฟังอีสานพอได้ครับ
ไม่แปลกคนลาวทางบ่ได้เขียนภาษาไทยจะเขียนได้อ่านได้
ใช่ใช่แต่คนลาวเก่งมากเลยแบบพูดได้เขียนได้
เขียนได้เพราะคนบางคนมันก็มาจาก ดี เอ็น เอ ของคนเขาเอิ้นว่าเลือดเลือดเป็นมหัศจรรย์
อาจจะจริงๆเป็นภาษาเดียวกันแหละครับ ใช่ผมว่า
เดียวกันมันบ่ได้เขียนนี่แต่มันได้ใช่ไหมเออ
เอาเหรอ <laughs> ได้ครับ
เอาเท่านี้แหละ
<laughs> พี่เข้ามาคุยด้วยนะฮะ เขาคุยสนุกมากเลยครับ เขาแบบหาเรื่องพูดได้แบบเยอะมาก โอ้ย
ลาวแอนไทยโดน
<laughs> พอดีครับ <laughs> โอเค
เขาว่าเขาว่า คนลาวคนไทยหันบ่ฮู้แมทตาตารางแมทเขาเพิ่นจังว่าฝรั่งเศสมากั้นแม่น้ำคลองให้มาเป็นผู้เบงแง่ให้เพราะว่าเขาบ่ฮู้
อ่า อ๋อ อืม อืม
เขาบ่ฮู้แม่นเขาไล่เลขบ่เป็นแม่นบ่
ใช่ครับ
ใช่ครับโอ้บ่เป็นหยังดอก
ร้านเท่มากเลย ร้านดีมาก
เออขอบคุณค่ะ
<laughs> ชื่อชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ตามร้านนั่นแหละเด้อ
อ๋อนี่เหรอฮะเดี๋ยวอ่านก่อนนะ
อ่าขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆอ่า
น้ำ น้ำซอง
น้ำซองกระเด็นโอเค
การ์เด้นอ่าโอเค
Merci beaucoup ขอบคุณค่ะบ่แม่นคนลาวเอาเอาคนลาวเอาขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายเออ
อ่า merci beaucoup <laughs> ขอบใจหลายๆเด้ อครับ <laughs> พี่เขาน่ารักมากนะยี่สิบห้ากีบ
พอเป็นคนเวียงจันทน์พอจังว่าขอบใจเจ้าขอบใจหลาย
แม่อ่าแล้วก็เบียร์ลาว
เบียร์ลาว
<laughs> กำลังฝึกอยู่ครับ
ภาษาเวียงจันทน์เด้อขอบใจ
ขอบใจแล้วแล้วคนที่นี่พูดว่าไงครับที่วังเวียง
ขอบใจหลายๆขอบใจเอเอขอบใจเอเอ
วังเวียง ฮะฮะ
เอ๊ะ
ขอบใจเอเอ
ภาษา เอาเอาว่าภาษาข่อยละจ้ะ
อ๋อ
ขอบใจหลายๆภาษาเวียงจันทน์
อ๋อ ครับ โอเค ขอบคุณครับ <laughs> แต่กาแฟเขาโอเคเลยครับทุกคน คือถ้าใครชอบ Black Coffee คือได้เลยนะครับ พี่เขาจะ friendly หน่อยนะครับ แล้วก็อินดี้อินดี้หน่อย <laughs> เผื่อใครอยากลองนะครับ ได้ไปแล้วครับทุกคน <laughs> นี่นะครับตุกตุกของเรา นี่เขาเรียกตุกตุกนะทุกคน นี่พี่เขามาส่งนะครับ <laughs> อ๋อโอเค
ตรงกลาง
ได้ขอบคุณครับ ไอสถานีมันจะอยู่นอกเมืองนะครับ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองนิดนึงครับ ก็ไม่ได้ไกลมากแต่ก็ระยะหนึ่ง เอาเป็นว่าเดินไม่ได้ครับทุกคน <laughs> เห็นป้ายไหมเอ่ย อ่าเนี่ยครับผมอยู่หน้าสถานีวังเวียงนะครับ เป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่อ่าจุดเริ่มต้นมาจากเวียงจันทร์นะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะถึงวังเวียงนะครับ แล้วก็สถานีต่อไปนะครับ จะเป็นหลวงพระบางนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะเดินทางไปที่หลวงพระบางนะครับ เวลามาซื้อตั๋วเนี่ยนะครับ เราจะต้องมาซื้อที่สถานีนะครับ ซึ่งในลาวเองเนี่ยก็จะมีเอเจนต์มีตัวแทนต่างๆนะครับ ที่เขารับซื้อให้ก็จะมีค่าบริการนิดหน่อยนะครับ นี่เป็นประตูทางเข้านะครับ สวัสดีครับ
สบายดี ขึ้นรถเที่ยวไหน
เอ่อสิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดครับผม
สี่สิบเจ็ด
เอาไว้ข้างในเลย เดี๋ยวพี่เขาขอดูพาสปอร์ตนะครับทุกคน
คนหนึ่งที่นี่เลย
ชื่ออ๋อเหมือนกันเหรอครับ
ซื้อกันเลย ถ้าอยากได้เป็นตั๋วจะเป็นอันแม่นห้องขายปีแม่นทางด้านนั้นต้องได้ไปแลกทางนั้นแต่ว่าถ้าถ้าใช้อันนี้เลยก็ได้บ่เป็นหยังถ้าใช้เป็น
กระอ่ากระดาษ เอาไปแลก
คิว อาร์ code เลยก็ได้
อ่าเมื่อกี้นะครับอ่าน้องเขาบอกว่ามันคือเราสามารถใช้ คิว อาร์ code นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าคือแลกไอ้ตั๋วครับ เป็นกระดาษนะครับ แลกหรือไม่แลกก็ได้ ทีนี้เราก็เลยอยากจะลอง <laughs> อยากเห็นตั๋วจริง แล้วก็เพื่อความชัวร์นะครับ มั่นใจก็จะมาแลกดีกว่านะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ใช่ มันจะระบุชื่อ ระบุหมายเลขพาสปอร์ต ระบุ ของเราเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีตารางให้นะครับทุกคน เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาลาวครับผม พอดีผมซื้อ คิว อาร์ code มาแล้วครับ จะจะเอาเป็นตั๋วกระดาษ
โดยขอพาสปอร์ตแหน่
ซื้อออนไลน์ไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
ซื้อออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าแบบคันซื้อออนไลน์แนะนำให้ซื้ออยู่ในแอปของบริษัทเลย
อ๋อครับ
คันว่าซื้อด้านนอกกับเอเจนซี่บ่แนะนำเพราะว่าเขาเจ้า
ชาร์จเหรอครับ <laughs> อ๋อผมนึกว่าต้องมาซื้อที่ไอ้ตรงนี้อย่างเดียวเขา
โดยแนะนำให้มาซื้ออยู่สถานีเพราะว่าจะมันจะบ่ได้ผ่านเอเจนซี่มันจะเป็นสลาก
ดี อ๋อโอเค ได้ ขอบคุณครับ นี่นะครับทุกคน ผมก็เดี๋ยวให้ดูในสถานี มันน่าจะมืดๆนะครับ แต่ว่าได้อยู่เนี่ยครับ อันนี้เป็นตั๋วจริง เดี๋ยวไปดูข้างนอกก็ได้ครับ โอเค อ่า นี่นะครับทุกคน ผมอยู่ อ่า หน้าบริเวณที่ขายตั๋วนะครับ เขาเรียกว่าขายปี้ <laughs> นะครับผม ใช่ ซึ่งมันต้องใช้พาสปอร์ตนะครับ คือจริงๆผมมี คิว อาร์ code แล้วนะครับ ซึ่งมันใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยากได้ตั๋วจริงก็เลยเอามาแลกที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะระบุพวกแบบ สถานีวังเวียงนะครับ แล้วก็ไปหลวงพระบางอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี seat นะครับ มีเวลาให้นะครับ รอบ สิบเอ็ดสี่สิบเจ็ด นะครับผม ครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ในบริเวณนะครับ สถานีรถไฟของวังเวียงนะครับ ซึ่งก็กว้างขวางมากๆนะครับผม แล้วก็สะอาดครับนะฮะ แล้วก็จะมีคนที่เขามา รอขึ้นรถเหมือนกันนะครับ ที่นี่เขาจะปล่อยให้เข้ามาเป็นเที่ยวๆนะครับ เหมือนจะให้ก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนะ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่นั่งรอแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านหลังนะครับที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดที่บอกเวลานะครับ คนไม่ได้เยอะมากครับทุกคน คนก็จะบางๆตานะครับกำลังแบบสบายๆนะครับ แล้วก็ห้องนงห้องน้ำสะอาดนะครับ ยังไม่ได้เข้าพูดไว้ก่อน <laughs> ต่อแถวกันเพื่อรอขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามพี่เขาไป <laughs> เดี๋ยวเราเตรียมพาสปอร์ตกับตั๋วให้เขาตรวจนะครับ
ตู้สี่เลี้ยวขวา
ตู้ตู้สี่ใช่ไหมครับ
แม่นตู้สี่เลี้ยวขวา
<laughs> ไม่ใช่ เหมือนคนจีนนะ เขาคิดว่าเป็นคนจีนนะครับผม อ่าตอนนี้อยู่ในบริเวณชานชาลาแล้วนะครับผมแพลตฟอร์ม
ท่านผู้โดยสารทุกท่านเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหา
นี่นะครับทุกคนตอนนี้รถไฟมาแล้วนะครับ โอ้ this way สี่เก้าสองรถไฟใหม่มากเลยทุกคน
Vang Vieng Station. Mind the gap between the train and the platform.
โอ้ยเราต้องวางกระเป๋าตรงนี้ใช่ไหมครับ
อันเอาเอาขึ้นเทิงก็ได้ค่ะ
อ๋อ ศูนย์เก้า เราต้องทำความเร็วนิดนึงนะครับ ศูนย์เก้าดี ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน ข้างในค่อนข้างใหม่มากเลยครับ ก็รถใหม่ จริงๆผมเคยขึ้นรถไฟแบบนี้ เมื่อประมาณ สิบกว่าปีที่แล้วครับที่ที่จีนนะครับตรง คุนหมิง
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ປະຕູລົດໄຟຈະປິດແລ້ວ ກະລຸນາຢ່າຢືນຢູ່ໃກ້ປະຕູ
ครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ นะครับเดี๋ยว โอ้ my goodness มันจะต้องฝั่งนี้ครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน รถไฟนะครับ
มีกาแฟเย็นชามะนาวแล้วก็เป๊ปซี่น้ำมะพร้าว
เอาชามะนาวครับ
ร้อยสามสิบบาท
แปดหมื่น ฝั่งโน้นที่เราไปเมื่อกี้มันจะเป็นห้องน้ำนะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นที่ขาย เครื่องดื่มนะครับ อเมริกาโน่ โอเคครับ ครับ ได้นะครับ <laughs> นี่เราได้ชามะนาวเรียบร้อยนะครับผม ชามะนาว ประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับพี่จากไปหลวงพระบางครับ ประมาณ สี่สิบนาทีเร็วนะเนี่ยถ้าเป็นรถตู้นี่ประมาณสัก
สี่ห้าชั่วโมงพูดแหละ
เกือบไปละ <laughs> ผมผมเกือบจะนั่งรถตู้มาแล้วครับเมื่อวานอันนี้มันลอดอุโมงค์เหรอครับหรือว่ามันไม่เห็นอ๋อโอเค อ๋อ เปิดได้ใช่ไหมครับ <laughs> Sorry sorry yeah it's okay.
สำหรับจอกน้ำคันห่มและเครื่องอื่น
We are now arriving at Luang Prabang Station.
กับท่านในการเดินทางกับพวกเขาอีกในขั้นต่อไป
女士们、先生们，列车很快就要到达终点站。 We look forward to seeing you again on our next trip.
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับทุกคนที่สถานี หลวงพระบางนะครับเดี๋ยว จะพา ลงไปนะครับเดี๋ยวรอ คนอื่นเขาลงก่อนนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมาถึงแล้วนะครับที่สถานีหลวงพระบางนะครับก็ คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นสถานีใหญ่นะครับใช้เวลาไม่นานครับผมก็มาถึงที่สถานีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางออกกันนะครับ sorry เดี๋ยวเดินฝั่งนี้นะครับให้ เห็นรถไฟนิดนึงครับ คนเยอะมากทุกคน แสดงว่าคนมาเที่ยวที่นี่เยอะครับ แต่ตอนนี้ผมง่วงมากเลยเนี่ยตอนนี้ อาจจะ มึนๆหัวนิดนึงนะครับแต่ว่าได้อยู่ เดี๋ยวตามเขาไปแล้วกันครับผม โอ้คนเยอะมาก ตอนนี้เราออกมาจากสถานีแล้วนะครับผม ก็ sorry ก็จะประมาณนี้ โอ้
อ่าจะมีตั๋วมีมีรถตู้อะไรขายตั๋วอยู่ข้างล่าง
เราลงตรงไหนครับพี่
มีบันได
อ๋อมีบันไดลงไปข้างล่างอีกนิดนึงโอเคราคามันควรประมาณเท่าไหร่ครับ หรือว่าขึ้นข้างบนนี้ข้างบนเป็นรถเราจองมา ต้องลงบันไดอีกนิด โอเคไปขอบคุณครับ อ๋อทุกคนครับมันจะต้องลงไปข้างล่างใช่ ไอ้ข้างบนเนี่ยครับเขาเป็นรถที่เขาจองมานะครับผม คนลาวใจดีมากนะครับ เขาพูดเพราะมากแล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะไม่เหวี่ยงไม่วีนว้าวอาจจะยังไม่มีอะไรให้เหวี่ยง เดี๋ยวเราข้ามถนนตรงนี้นะครับผม โอ้ไปได้เลยไหมฮะอันนี้ม้าลายนะทุกคน ไปในเมืองไหมครับพี่หรือว่าอ๋อถามเขาเลยใช่ไหมครับ
ไปทางข้างบนนั่นเลย
อ๋อโอเคเขาบอกให้ตามไปตามเขาไปแล้วกัน ไปในเมืองใช่ไหมครับอ๋อ คนละเท่าไหร่หรือต้องถามเขาอ๋อสี่หมื่นได้ครับ
ยังไม่ได้ซื้อตั๋ว
อ้าว เขาบอกให้ผมมานี่ ได้ขอบคุณครับ ทุกคนครับบอกให้ไปซื้อตั๋วก่อน ซื้อตั๋วรถตู้ตรงนี้เหรอครับอ๋อโอเค
คนละเอ่อสี่หมื่นกีบจ้ะ
สี่หมื่นกีบ นั่นนะครับ
สองคน
คนเดียวครับผม
คนเดียวเธอโจมาคาเฟ่หรือบ่
ลงตรงกลางเมืองครับตรง
เออ
ลงคาเฟ่ใช่ไหมครับ สี่หมื่นนี้ประมาณกี่บาทครับ
ประมาณหกสิบ
หกสิบเนาะให้ผมไปลงที่ไหนนะครับ
อ่าโจมาคาเฟ่ที่ว่าเป็นถนนคนเดินครับเป็นถนนฝรั่ง
อ๋อเดี๋ยวเขาจะบอกเองใช่ไหมครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
มีร้านอาหารมีโรงแรมเยอะครับ
<laughs> ได้ขอบคุณครับ ทุกคนครับเราได้ตั๋วมาแล้วครับ กระเป๋าเราอยู่นู่นแล้วทุกคน นี่ทุกคน อ๋อโอเคครับ อ๋ออยู่นี่ครับพี่ ได้ปีแล้ว
ลงที่ไสหน่อยจ้ะ
เขาบอกให้ลงคาเฟ่ตรงกลางเมืองเลยครับ
อ๋ออเมซอนบ่
อ่ากลางเมืองครับได้หมดเลยครับ นี่นะครับ ทุกคนเราได้ตั๋วมาเรียบร้อยนะครับ สี่หมื่นกีบประมาณ หกสิบ บาทนะครับผม ส่วนผมเองยังไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนนะครับ แต่พี่เขาถามว่าลงตรงไหนก็เลยบอกว่าลงกลางเมือง Uh, we have to change the van. Yeah, so we have to change to the small one. <laughs> He says, uh, so sorry. Yeah. <laughs> เราต้องย้ายรถนะครับทุกคน โอ้ ขอบคุณครับ <laughs>
คนนี้เจ้าต่างประเทศ
It's okay, no problem. Sorry?
Data to, to look up the hotel.
You?
Yeah. Can you look up the hotel on, on internet?
Uh, right now?
Yeah, yeah.
สามคนนี่ลงมาเลย
สามคนเขาจะลงหาชิคสเตย์ <laughs> I haven't no no for
Thank you.
Uh, welcome. คนที่นี่นี่เขาพูดอ่าคล้ายเวียงจันทร์ไหมครับ เขาจะพูดอีกแบบหนึ่ง
เสียงเสียงพูดมันไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ค่อยเหมือน
อ๋อ ผมลงตรงนี้นะครับ อ๋อโอเค Coffee Club น่าจะอันแรกนะครับ จอนี่ก็ได้ครับผม อ่าสบายดี
จะลงห้อง
เช็คเอาท์ยี่สิบห้านะครับใช่ไหมสองคืน
สองคืนมื้อนี้กับมื้ออื่นเจ็ดห้ามื้อนี้สาม
อ่ะ วันนี้ยี่สิบสามสามสี่
โอเคเจ็ดห้าสาม
โอเค ห้องดีเลย Oh, so good. Room tour นะครับผมเป็นอ่าห้องพักนะครับที่เราพักที่หลวงพระบางนะครับ เผื่อว่าเป็นตัวเลือกของหลายๆคนนะครับ ครับทุกคนก็ตอนนี้ได้ที่พักแล้วนะครับ เป็นที่พักชื่อว่าอ่าลานุยเดือลาวนะครับไอหลวงพระบางเนี่ยนะครับคือที่พักค่อนข้างแพงนะครับอยู่ใน rate ที่หมายถึงว่าไม่ได้มีทางเลือกเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโฮสเทลเนี่ยเท่าที่ดูราคาจะอยู่ประมาณอ่าสัก สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทประมาณเนี้ยนะครับ แต่พอเป็นโรงแรมเนี่ยนะครับถ้าเป็นเกสต์เฮาส์ต่างๆ หรือบ้านพักทั่วไปมันจะอยู่ประมาณ เจ็ด แปด เก้าร้อย ประมาณเนี้ยครับทุกคนทีนี้โรงแรมมันก็จะแบบพัน up หมดเลยนะครับ ก็มันต่างจาก <laughs> วังเวียงที่เราพักเนาะทีนี้ก็เลยหาในเน็ตบ้างอะไรบ้างก็มันจะเป็นแนวบูติกซึ่งไม่ไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่นะครับ คือทุกคนครับราคาในแอปแอปหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ คืนละ สี่สิบห้า ดอลลาร์ ก็ตกประมาณ พันหกร้อย เนาะสองคืนก็ตกอยู่ประมาณ สามพันสองร้อย ก็เอาเรื่องอยู่ <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อย ซีเรียสกับที่พักเท่าไหร่ ก็คือหมายถึงว่าเราก็จะ save เงินส่วนนี้ครับไปเป็นค่ากินค่าเที่ยวค่ากาแฟค่าอาหารดีๆอะไรเงี้ย ราคา walk in นะครับ พี่เขาคิดมาเป็นล้านหนึ่งล้านสี่แสนกีบ ซึ่งมันตกเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท คือมันห่างจากแอปอะครับ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพัน บาท ทุกคนครับก็เลยแบบโอ้ว้าว ก็เลยแบบจองเลยทันที สอง คืนนะครับ ก็เลยรู้สึกแบบประทับใจมากเลยทุกคนนะฮะ พี่เขามี welcome drink นะครับ เป็น น้ำมะม่วงปั่นนะครับ แบบเย็นหวานเจี๊ยบนะครับผม ก็ประทับใจ ใครที่ไม่ได้ชอบแนวบูติกนะครับ แล้วก็อยากจะพักที่มันสบายๆหน่อยในราคาที่โอเค แนะนำเลยครับที่นี่นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ เพราะว่าช่องนี้ยังไม่มีรายได้นะครับผมก็ เน้นเน้นความชอบล้วนๆครับผม เดี๋ยวอาจจะพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ no plan เย็นๆก็เดี๋ยวหาอะไรทำนะครับ ยังไม่รู้ว่าทำอะไร แต่เขาบอกว่ามีตลาดมืดนะครับผม เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะครับ เจอกันครับทุกคน
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.